จะทำห่อหมกค่ะ ห่อหมกขี้เหล็กเคยกินไหมคะห่อหมกขี้เหล็ก นี่เครื่องเรา นี่ตำพริก อ่าตะไคร้แล้วก็พริกแล้วก็ อ่า หอมหอมแดง แล้วก็ พวกหอมแดงพวกนี่นี่นี่ข้าวเบือ นี่ข้าวเบือ แล้วก็กระชายนี่เราตำรวมกันไปเลยตะไคร้นี่เราตำรวมกันไปเลย นี่ขี้เหล็ก นี่ขี้เหล็กนี่ หอยขม หอยแล้วก็ใส่หมูสับด้วยนี่ อันดับแรกนี่เราต้มนะเคี่ยวน้ำยานางก่อนนะคะ เคี่ยวน้ำยานางพอเคี่ยวน้ำนะน้ำยานางได้ที่นะคะ นี่ใส่ขี้เหล็กเข้าไปค่ะโอ้ยโอ้ย ร้อนนี่ใส่ขี้เหล็กเข้าไป ใส่ขี้เหล็กเข้าไปนะคะ พอเราใส่ขี้เหล็กเข้าไป เราก็เคี่ยวขี้เหล็กอีกนะคะ บางคนไม่รู้วิธีทำอะไรนะ อ่าห่อหมกนี่คือห่อหมกขี้เหล็กค่ะ นี่แหละห่อหมกขี้เหล็ก ใครเคยกินไหม อืมเราเคี่ยวนี่ก่อนเคี่ยวขี้เหล็กให้มัน น้ำยานางกับขี้เหล็กให้มันได้ที่ก่อนใช่ไหมคะ เคี่ยวไปเลยค่ะ เคี่ยวไป เคี่ยวขี้เหล็ก ให้มันได้ที่ พอไอ้นี่แล้วก็ เราก็ตามด้วยพวกเครื่องพวกอะไร หลายๆอย่างนะคะ ตามเครื่องไป นี่เดี๋ยวรอให้มันเดือดก่อนนะคะ เราก็ตามพวกเครื่องปรุงพวกอะไรไป นี่ พอมันเดือด อืม พอเดือด ตามด้วยผงปรุงรสนะคะนี่ ผงปรุงรส รสดีอย่างนี้ ใส่ไป อืม เคี่ยว แล้วก็นี่ เครื่องปรุง นี่ ต่อไปก็ใส่นี่ เอาไว้นี่หน่อยนี่ เคี่ยวไปก่อนเคี่ยวไปก่อน อืม อ่า อ่าต่อไปก็ตามด้วยพวกพริก นะคะพริกกับข้าวเบื่อ อืมนี่ นี่ ข้าวเบื่อ ข้าวเบื่อไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะ เหนียวไป อืม ใส่กะกะเอาเองนะคะ กะกะเอา อันนี้ค่ะ บางคนบอกว่ามันแปลกเอ๊ะเพิ่งเคยเห็นว่า ห่อหมกขี้เหล็กบางคนถามมานะคะห่อหมกขี้เหล็กเขาทำยังไงนี่ค่ะ อ่ะตามไป เคี่ยวไปเคี่ยวไป เคี่ยวเครื่องเข้าไป คนให้เครื่องมันเข้ากัน อืม เพราะว่ายังไงเราก็ต้องมาต้มพวกนี้ก่อนแล้วก็ไปพักพอมันเย็นแล้วก็ค่อย ไอ้นี่ห่อนะคะไม่ใช่ว่า เออ เดี๋ยวนะ คน อืม นี่มันเป็นเกาะเอาออก เขี่ยให้ข้าวเบื่อมันไอ้นี่ อืม ดูสิ กว่าจะเป็นกว่าจะได้กินใช่ไหมล่ะ ยัง เอาตัวนี้ออก เคี่ยวไป เคี่ยวไป อืม มันจะได้ที่แล้วก็ใส่ หมูไป ตามด้วยหมูสับ หอย อืม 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 เคี่ยวไปเลยนะคะเคี่ยวไป ข้าวเบื่อมันจะแตกไปเองนะคะทุกคน เราใส่ข้าวเบื่อเข้าไปข้าวเบื่อเราใส่ ทำให้ละเอียดใส่ไปนี่เห็นไหม ห่อหมกขี้เหล็กของเรา อืมเคี่ยวเสร็จ เหยาะน้ำปลาร้า เข้าไปนะคะ ตามอำเภอใจ น้ำปลาร้าสูตรเราเองนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำกะทิ อืม เคี่ยวไปก่อน เคี่ยวจนไอ้นี่นะคะคุณไม่ใช่ว่า ใส่ไปเลยน้ำกะทิน่ะ อืมเทให้หมด อืม แหละ แล้วก็เคี่ยวไปนะคะโอเคนะคะทุกคนนี่แหละ สูตร ห่อหมก ขี้เหล็ก ใส่หมูสับและหอยขม